เผยหมดเปลือกกับสื่อดังซันวงศธร เผยเหตุผลเนี่ยที่ขอแพรวพราวแสงทองแต่งงานแล้วก็ยอมรับว่าเคยเจ้าชู้มากๆ ตอนนี้เสือสิ้นลายไปแล้ว
ค่ะ
ค่ะทุกคนต้องบอกเลยว่าสำหรับคู่คู่นี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เป็นกระแสแล้วก็หนึ่งวันหนึ่งพันดราม่าค่ะ
โอ้โฮ ขนาดนั้นเลยจริง
จริงๆ
ๆ พี่น้องคะ
แต่เขาผ่านมาได้เพราะความรักของเขาเอง
ค่ะ คือเอาความรักมาการันตีเลยพี่น้องคะบ่ว่าสิพบเจอกับอุปสรรคอิหยัง
ค่ะ
ปัญหาอิหยังก็ช่าง ความรักมาที่ หนึ่ง และทุกอย่างก็ผ่านไปพี่น้องคะ
แมนค่ะ เพราะว่าขออนุญาตอ่านนะคะจากไทยรัฐออนไลน์ เอามาลงไว้ให้หลายๆคนเนี่ย โอ้โห ให้ความสนใจมากๆเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังก็แล้วกันนะคะ ก็คร่าวๆเลยนะคะ หลังจากที่ทางซันวงศธรเนี่ยได้มีการยกขันหมากสู่ขอแพรวพราวแสงทองอย่างเป็นทางการ ก็ทำให้มีการจัดงานแต่งเนี่ยเลิกจัดงานวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็มีสื่อเข้ามาสัมภาษณ์ ซึ่งในเรื่องแต่งงานเนี้ยก็บอกว่าไปดูมาแล้วก็เลือกเองโดยเฉพาะ ตั้งใจเลือกวันที่ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นเดือนธันวาคมพอดี
ค่ะ
นะคะ ช่วงนั้นก็คือยังไม่รับงานด้วย เหตุผลที่แบบว่าแต่งงานกันปุ๊บปั๊บเนี่ยทำไมถึงแบบโอ๊ยคือเบ้าคือใบ้แท
คือคือไว้แท้ อืม
นะคะ ก็เผยเริ่มต้นจากที่แบบทำงานร่วมกันมาสักพักแล้ว ได้เจอกันทำงานด้วยกัน ก็คือระยะเวลาสำคัญไหมก็คือไม่สำคัญนะคะ ก็เชื่อว่าแพรวพราวเนี่ยเป็นหญิงแกร่งก็เลยชอบในตรงนี้
ค่ะ
ก็เลยเป็นการตัดสินใจในหลายๆอย่างนะคะ ในตัวของแพรวพราวแสงทอง
ค่ะ
แล้วก็บอกอีกว่าสิ่งที่ทำให้แบบว่าอยู่ตรงเนี้ยก็คือเกิดจากความชอบนั่นแหละ การคุยกันในช่วงเวลาใช่ที่คบหากันเนี่ยคือให้เกียรติอยู่ยังไม่มีการออกสื่อคือคบกันซุ่มคบกันมานานแล้ว
เข้าใจกัน ค่ะ
ไม่มีการออกสื่อใดๆเลย และบอกว่าด้วยหลายๆอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เขาโตแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขามีลูกแล้ว
ค่ะ
ในตรงนี้แล้วก็เป็นธรรมเนียมของอีสานด้วยที่เคร่งในเรื่องนี้ เวลาผู้ใหญ่ก็ต้องแบบไหว้ เวลาเขาอาจจะคิดว่าไปเล่นๆหรือเปล่า เลยตัดสินใจที่จะขอแต่งงาน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ด้วยที่แบบว่าซันเนี่ยอายุ ยี่สิบสาม ปีก็เติบโตได้อีก แต่คิดว่ามั่นใจนะคะ ก็คือไม่จำเป็นต้องไปฟังคนนอกครอบครัว
ค่ะ
คิดเลยว่าสู่ขอดีกว่าให้มันถูกต้องไปเลย เพราะไหนๆก็ต้องทำงานด้วยกัน มันเป็นเส้นทางที่แบบว่าไม่ต้องมาปรับอะไรเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
ทางด้านแพรวพราวเองก็บอกว่าเวลาที่รู้จักกันมาประมาณหนึ่งปีเกือบสองปีเนี่ย เริ่มจีบกันมาเมื่อประมาณเดือนตุลาปีที่แล้ว ซึ่งระหว่างนั้นแพรวพราวเองก็พยายามถามซันแล้วว่ามั่นใจใช่ไหม
อืม
เพราะช่วงนั้นก็คือแบบว่า ซันเนี่ยเริ่มมาหยอดแพรวพราวแล้วในช่วงเดือนตุลาปีที่แล้วที่ผ่านมามาจีบ
ค่ะ
ก็คือไม่อยากให้ปุ๊บปั๊บตัดสินใจ และเราก็ไม่อยากผิดพลาดในเรื่องความรักอีก ไม่อยากให้เขามาเสียเวลากับเรา
ค่ะ
เขายังมีอนาคตได้อีกไกล
ค่ะ
นะคะ และยังบอกต่ออีกว่าซันเนี่ยเผย ช่วงที่ทักมาคุยกับแพรวพราวแรกๆ ช่วงนั้นก็ยังมีสาวๆที่แบบว่าเป็นของตัวเองอยู่บ้าง
อืม
ยังอยู่ในช่วงที่ลังเลว่าเอายังไงคือแบบกำลังเลือก
กำลังเลือก
นะคะ
ค่ะ
ตอนนั้นไม่ได้คิดเลยว่าจะมีครอบครัวจนมาถึงทุกวันนี้ แล้วยังบอกต่ออีกว่า แต่ตอนที่มาคุยกับแพรวพราวอย่างจริงจังจนได้ขอแต่งงานเนี่ยก็ค่อยๆเคลียร์เรื่องสาวๆให้มันจบไปเพราะว่ามันมีประเด็นออกมาแฉกันเนาะ
ค่ะ
ก็แต่ก่อนตัวเองก็แสบเหมือนกันนะคะ ก็ในขณะที่มาคบกับแพรวพราวก็ยังทำนิสัยเดิมๆอยู่
อืม
มันก็จะทำให้รู้สึกว่าเฟลแล้วก็เสียใจ ถ้าหากตอนนี้ใครเอาเรื่องราวที่ออกมาพูดนั่นคือ เคยทำมาแล้ว แบบว่าเป็นอดีต
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยไม่เคยคิดจะทำเลย เราคิดจะแก้ไขตัวเอง พูดตรงๆก็คือเสือสิ้นลายนะคะ
อ
ซันบอกแบบนี้
ื ม
อ่ะแล้วก็ว่าทำไมถึงเลือกผู้หญิงคนนี้เป็นคู่ชีวิต หลายๆคนก็สงสัยนะคะ
ค่ะ
ซันบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือความเป็นแม่ของลูก เขาชัดมาก
อืม ค่ะ
ๆ แล้วยังบอกอีกว่าเขามีความเอื้อเฟื้อต่อคนรอบข้างเรา แล้วก็เป็นคนที่แบบใจใจกับเพื่อนมากๆนะคะ
ค่ะ
ชื่นชมแพรวพราวแล้วก็ครอบครัวของซันได้ดีมากๆ แบบว่าดูแลครอบครัวซันได้ดีมากๆ
ค่ะ
วันแรกที่พาเขาเข้าบ้านยกมือไหว้ทุกคน ไม่ว่าใครจะอายุน้อยอายุมาก เขาก็เคารพนะคะ ความเป็นผู้หญิงก็คือแบบคารวะ ซันบอกอีกว่าเราไม่ต้องให้ใครมาดูแล เพราะเราก็ดูแลครอบครัวเราได้อยู่แล้ว
ค่ะ
โอ้ก็ประมาณนี้
ประมาณนี้สรุปแล้วก็คือเพิ่นซุ่มคบกันมาพอสมควรแล้วพี่น้องคะแต่ก็ยังบ่ทันได้เปิดเผยอิหยังยังให้เกียรติกันอยู่ก็ศึกษาดูใจกันมาเรื่อยๆจนรู้รู้ตื้นลึกหนาบางของกันและกันล่ะพี่น้องคะจั่งได้ออกมาเปิดเผยต่อสื่อโซเชียลทั้งหลายว่าได้คบกัน
ค่ะ ค่ะ คบหากัน
ได้คบหากันพี่น้องคะสำหรับซันวงศธรเพิ่นก็เป็นคนแบบชัดเจน
ค่ะ
ถือว่าอายุน้อยไหม ถึงแม้ว่าอายุน้อยแต่ความคิดเพิ่นบ่แม่นเข้าข้างเด้อพี่น้องเพิ่นมีความคิดหรือว่ามีแนวความคิดที่เป็นผู้ใหญ่อยู่เดะสำหรับตัวยายสิทธิ์ว่าซะเนย
ค่ะ
แล้วเมื่อชัดเจนแล้วเนี่ยเห็นบ่พี่น้องคือพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วชัดเจนก็โอเควะคนนี้ละวะจั่งใดก็ตัดสินใจแล้วก็เลือกที่จะตัดสินใจแล้วก็เลือกที่จะเอาผู้หลักผู้ใหญ่มาสู่ขอพี่น้องขาแล้วสิ่งที่ทำไมถึง
ค่ะ
แต่งเร็วแท้คบกันบ่คันโดนคือแต่งเร็วแท้ตรงนี้ก็คือเพิ่นซุ่มเบิ่งใจกันมาโดนแล้วแหมพี่น้องศึกษากันมาพอสมควรแล้วแล้วทีนี้ก็เลยมาตัดสินใจขอขอแล้วก็แต่งเลย เพราะว่า แพรวพราวแสงทองเพิ่นก็เป็นคนแบบผ่านผ่านอะไรมามากแล้ว
ผ่านอะไรมามากแล้ว
อ่าในจุดนี้
ค่ะ
อันนี้คือความคิดของทางด้านซันวงศธรซึ่งขอบอกว่า อายุน้อยก็จริงแต่ความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่ค่ะสำหรับตัวยายสิทธิ์ว่า
ค่ะนะคะ ก็หลังจากที่ยายศิลป์เราได้ฟังเราก็บอกประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วทางด้านแพรวพราวแสงทองเองก็ได้บอกต่ออีกนะคะ ทุกคนว่า ก็ไม่คิดจะเปิดใจตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะว่าตนเนี่ยด้วยความที่มีลูกสองด้วย มันยากนะคะ
ค่ะ
เขาอาจจะรักเราจะชอบเราแต่เขาจะรักลูกเราไหมแพรวพราวก็บอกแบบนี้
อืม
แต่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ตื่นเช้ามาเนี่ยก็รับลูกเราไปไปรับไปส่งลูกเราไปโรงเรียนได้
ค่ะ
ก็คือแบบว่าซันนะฮักลูก นี่คือจุดที่แพรวพราวแสงทองกลัวที่สุด
ค่ะ ค่ะ
แต่ซันก็สามารถก้าวผ่านมาได้ แล้วก็มองว่าส่วนเนี้ยมันแบบว่าเข้ามาแบ่งเบาทุกอย่างทำให้อารมณ์ดีขึ้นหายเหนื่อยนะคะ
อื ม ค่ะเขาเอิ้น
รู้สึกดีสบายใจ
อืม
นะคะ แล้วก็บอกว่าแพรวพราวบอกว่าที่ยอมแบบว่า say yes แต่งงานเนี่ย มันมีหลายปัจจัยที่ต้องตัดสินคนก็บอกแบบนี้เขาไม่ใช่แค่แบบว่ามาเพิ่งตัดสินใจ ก็ถือว่าเป็นบทสัมภาษณ์ที่ยาวแล้วก็ละเอียดถึงเรื่องการแต่งงาน แล้วก็เรื่องทุกอย่างกับประเด็นดราม่าที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่าแพรวพราวแสงทองเพิ่นก็เป็นคนแบบผ่านโลกมาหลายแล้วพี่น้องคะและสิ่งที่ตัดสินใจก็ถือซะว่าเป็นความสุข ความสุขส่วนหนึ่งของเราที่เราสามารถสัมผัสได้ด้วยตนเอง โดยที่บ่มีผู้ใดมามาเข้าเข้าถึงความรู้สึกตรงนั้นได้สาวเนย
ค่ะ
อ่าเนี่ยคือความสุข แต่ซันวงศธรเนี่ยคือสิ่งที่เข้ามาเติมเต็มอ่าให้กับแพรวพราวแสงทอง เมื่อออกงานจังซี่ก็มีผู้เคียงข้าง เหนื่อยมาก็มีคนคอย support ดูแลจั่งซี้พี่น้องคะแล้วก็สิ่งหลักๆเลยก็คือเข้ากับเด็กๆได้อ่าเพิ่นก็เลยตัดสินใจแต่งงานกันพี่น้อง
ใช่ค่ะ จั่งใดก็ฝากไว้นำนะคะ ทุกคนถึงบทสัมภาษณ์ที่มันยาว ใครที่อยากฟังหรือว่าใครที่จะอ่านเต็มๆเนาะทุกคนสามารถเข้าไปได้เลยในเพจไทยรัฐออนไลน์
ค่ะ
เขาได้มีการให้ไว้นะคะในหัวข้อเพิ่งมาโพสต์ในเมื่อวานที่ผ่านมา เผยเหตุรีบขอแต่งงานมองแพรวพราวเป็นหญิงแกร่ง ยอมรับว่าตนเองเคยเจ้าชู้ แต่ว่าตอนนี้สิ้นลายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เราสองคนก็เอามาสรุปให้พี่น้องได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะ
ทุกคนเพราะมันยาวมากๆ